สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชม แหล่งท่องเที่ยวนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ เป็น หอชมเมืองนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับนี่ครับ ที่รถไฟฟ้านะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นหอชมเมืองครับเพื่อน สวยงามนะครับตระการตานะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปเลยนะครับ เดินเข้าไปเลย ตรงนี้ก็ติดกับสถานีรถไฟฟ้าเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เป็น ด้านหน้านะครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกนะครับที่มานะครับ ว้าว <laughs> เย็นดีจัง เดินเข้ามานะครับ ก็ จะพบกับ รูปปั้นนะครับไดโนเสาร์ นะครับ2ตัว แล้วก็มี รถไฟโบราณนะครับ จอดอยู่นะครับเพื่อน นะครับ นี่เลยครับ รถไฟโบราณนะครับ โอ้ เพื่อนๆได้ชมครับ นี่เลยครับ เป็นรถไฟโบราณนะครับเพื่อนๆ เข้ามาในตัวอาคารนะครับ ก็จะเจอกับ Ticket Information นะครับ บริการนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ประดับประดาสวยงามครับเพื่อน นี่เลยครับ สวยงามนะครับ มองจากตัวอาคารก็จะเห็น แนวรถไฟฟ้าครับ ฝั่งนู้นก็จะมีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ เดี๋ยว จะพาแวะเก็บบรรยากาศให้ชมครับ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นลิฟต์ นี่ครับ นี่ครับ เข้าลิฟต์มาแล้ว เข้าลิฟต์มาแล้วนะ
เดี๋ยว
ชั้นที่ 23 นะครับเพื่อนๆ
นี่ไงคะ ไม่ต้องไปถาม
อันนี้สมาชิกไปเที่ยว
ไม่ได้ถามไม่ยังบึงไป
สมาชิกของเราครับ อันนี้น้องพาวทักทายเพื่อนๆหน่อยสิ สวัสดีครับก่อน บ๊ายบาย
นี่ไง
ไปนี้มันเหมือน ไปแล้วมัน
ทุกคนค่ะหันหน้ามาอีก
ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วชั้น 23 นี่ครับ 23 ฟลอร์ โอ้โห ด้านนั้นเป็นจุดชมวิวครับ เดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อนครับ เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำนะครับ สะอาดสะอ้านครับ ว้าว ว้าวเลยครับเพื่อนๆ ว้าวเลย ว้าวนะครับ มองเห็นแนวรถไฟฟ้าด้านล่างเลยครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ มองเห็นวิว 360 องศานะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวพาเดินไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนครับ โอ้สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นกล้องส่องทางไกล เด็กๆก็ตื่นเต้นดีใจกันครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาผนังนะครับ ฝาผนังรูป พระกรณียกิจของในหลวงของเรานะครับ รัชกาลที่ 9 ครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ ว้าว สูงและก็สวยมากๆครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ก็จะเป็นไปทะเลครับเพื่อนๆ นู่นเลยครับ โอ้มองเห็นเรือด้วย สูงมากเลยอะ แล้วถ่ายรูปให้ยายเลย นี่ครับมองเห็นเรือนะครับ ทุกคนก็มาชมวิวกันนะครับสนุกสนาน ครับเพื่อนๆขึ้นมาช่วงแรกๆนะครับก็จะหูอื้อนิดนึงครับตอนนี้เรือกำลังเคลื่อนตัวไปครับเรือสินค้านะครับ เลย เคลื่อนตัวไปครับ โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม เรือกำลังเคลื่อนตัวไปครับ หอชมเมืองก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ที่มาของ เมืองสมุทรปราการนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นดีนะครับเหมาะสำหรับพาครอบครัวนะครับมานะครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับ แล้วก็ น่าพาครอบครัวมาเที่ยวชมครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งครับตรงนี้เป็นแนวรถไฟฟ้านะครับ BTS นะครับนี่เลยครับ มุ่งสู่ กรุงเทพมหานครนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นศาลาว่าการนะครับ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น รถไฟฟ้านะครับ กำลังเคลื่อนตัวเข้าสถานีนะครับ นี่นะครับ รถไฟฟ้านะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้าไป สวยงามมากครับเพื่อนๆนะครับ
สีน้องอิงเบิ่งที่จอเมื่อกี้มันก็
วันนี้นิทรรศการไม่เปิดครับวันนี้ ไว้โอกาสหน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลงลิฟต์ไปชมไดโนเสาร์ต่อสัก
มันบ่มี แม่มันคือบ่มีสั้นนี้ขึ้นไปนั่นเห็นบ่
หน่อย
สั้น25
เราจะทำอะไรอ่ะ
มันสูงขึ้นนี้ล่ะ
คือชั้น 25 เขาปิดไว้อยู่
การเขาเรื่องเรือเรื่องใหญ่
บ่มี
มันเป็นนิทรรศการเขา เอ้าคุณก็บอก
อันนี้มีของที่ระลึกด้วย
รับได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครอบครัวละเล่ม
นี่ครับมีไดโนเสาร์ด้วยนะครับเพื่อนๆมีไดโนเสาร์ด้วย เดินชมก่อนนะครับโอ้อันนี้อากาศร้อนแต่ก็เย็นดีนะครับ นี่เลยครับ ไดโนเสาร์สวยมากตัวนี้สวยมากครับ โอ้ สวยงามครับสวยงามนะครับแล้วมีอีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้ครับ นี่ ซ่อนตัวอยู่ใน ด้านหน้านะครับ สวยงามครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมไดโนเสาร์สักนิดนึง นู่นนู่นตัวใหญ่อยู่นู่น แม่ตัวใหญ่อยู่นู่นนู่นตัวใหญ่มากนั่น เดี๋ยวไปดูตัวเล็กก่อน โอ้ตัวนี้ มีไดโนด้วย ไดโนโอ้ย พาว มาดูไดโนเสาร์เล็บหลุด เนี่ย ไดโนเสาร์เล็บหลุดแล้วเนี่ย นี่ครับไดโนเสาร์ตัวนี้เล็บหลุด <laughs> แต่ว่าสวยงามครับตัวนี้ โอ้โหเหมือนจริงมากครับตัวนี้ นี่ครับ เหมือนจริงมาก ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับพา ลูกหลานนะครับมารับชม สวนนะครับ ก็ บริเวณรอบๆก็มีสวนนะครับ ครับมีไดโนเสาร์นะครับเพื่อน วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ พาเพื่อนๆมารับชมเนาะ นะครับนำมาฝากกันนะครับ โอ้ตัวนี้ชอบตัวนี้มาก ขวัญใจเลยตัวนี้ เพื่อนชมไดโนเสาร์ใกล้ๆนะครับเพื่อน ไปชมกันเลยนะครับ
โอ้พี่
ไดโนเสาร์ใกล้ๆว้าว
อุ้ยไดโนเสาร์คอยาว
ว้าว นี่เดี๋ยวน้องพาวช่วยเดินไปดูหน่อยดิ
โบเอาก็ไป
น้องพาวบอกชมหลายรอบแล้ว ว้าว ตัวใหญ่มากครับ
อุ้ยพ่อตัวเหี้ย ตัวเหี้ย
ตัวเงินตัวทองเหรอ
เออ
ไหนอะ
นั่นไงตัวมันนี่
ตัวเล็กเหรอ น้องพาวบอกเจอไดโนเสาร์ของจริงครับ
บูเมีย
ตัวเหี้ย <laughs> ตัวเงินตัวทอง โอ้นะครับนี่ครับเด็กๆก็ชอบนะครับ พาวจับดูตัวแข็งไหม
นุ่ม
อ๋อตัวนุ่มด้วยนะครับน้องพาวบอกตัวนุ่มนะครับ แสดงว่าเขาอาจจะปั้นจากวัสดุที่นุ่มนะครับ นี่ครับ พาเพื่อนๆนะครับ เยี่ยมชมนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ หรือว่า มาท่องเที่ยวนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผมก็คนหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆนะครับ มาท่องเที่ยวที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อนๆนี่ก็เป็นหนึ่งในที่ท่องเที่ยวนะครับ ไดโนเสาร์นะครับ ที่หอชมเมืองนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ รอบอาคารนะครับ ก็จะมี สระน้ำนะครับ และสวนหย่อมนะครับ เพื่อนๆร่มรื่นดีมากครับ นี่ก็จะเป็นสระน้ำ รอบอาคารนะครับทำให้บริเวณ ตรงนี้นะครับ เย็นสบายนะครับเพื่อน ครับก็จะมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะครับ เย็นสบายมากครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสมุดที่ระลึกนะครับ ที่คนที่มาหอชมเมืองเขาก็จะได้เป็นรับเป็นที่ระลึกนะครับ ครอบครัวละ1เล่มนะครับ ข้างในก็จะมีอะไรเอ่ยนะครับ ข้างในก็จะมีพวก ร้านอาหารพวกไกด์นะครับ ไกด์ร้านอาหาร แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ตั้งนะครับ อาหารอร่อยๆของ สมุทรปราการนะครับ ก็จะเป็นเคส ใส่มาในกล่องนะครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับ